ค่ะ และฝ่ายหมู่ 16 นะคะ คนแรก แม่อัธรสค่ะ คนที่สองคุณพ่อจรัญอ้อหมู่ 13 ขอนี้ขออภัยค่ะ <laughs> ขออภัยค่ะพ่อจรัญค่ะ ต่อไปค่ะ พี่ก๊อตแลนค่ะ และต่อไปคุณครูบรีสค่ะ ต่อไปพี่อัพค่ะ และคนสุดท้ายพ่อเสียค่ะ พ่อเสียค่ะใช่ไหมคะพี่แฟดค่ะ ขออภัยค่ะ พิธีกรไม่ได้ทราบสคริปต์มาก่อนค่ะ <laughs> และกรรมการคุณครูบอมแบมค่ะ และกรรมการสองน้องเจ้านายค่ะ ค่ะนักกีฬาจับมือกันได้ค่ะ สัมผัสมือค่ะ สัมผัสมือด้วยค่ะ สัมผัสมือค่ะ มาเป็นมือลาง โอเคค่ะ รอบนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันใน 3 ใน 5 นะคะ ฝ่ายไหนที่ได้ 3 เซตก่อนจะเป็นฝ่ายที่ชนะ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะก็คือหมู่ 16 ค่ะ แล้วก็บัตรอย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เสิร์ฟโดยพี่ปุ๊กค่ะ เบาไปค่ะ ไม่ข้ามเลย นักกีฬายังอยู่ดีใช่ไหมคะ รอบนี้นะคะ เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดกันเลยนะคะ เราจะไม่กระพริบตา อ้าว ปล่อยตกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต้มหมู่ 13 นำอยู่ที่ 2 คะแนนต่อ 0 คะแนนค่ะ โอเคค่ะ เสิร์ฟมา และยังรับได้นะคะเซตโดยน้องข้าวโอ๊ตค่ะ ออกไปแล้วนะคะ ไม่สามารถกลับเข้าสู่สนามได้ ระวังด้วยนะคะ ลูกนี้ไงอ้าวออกไปแล้วค่ะ เสิร์ฟแรงกันไป ฮะ สวัสดีค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เป็นหมู่ 16 เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ อ้าว ไม่ออกนะคะ ลูกนี้ลงเต็มๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คะแนนอยู่ที่ 2-3 คะแนนค่ะ ตามมาติดๆนะคะ ไม่ปล่อยให้ไปไกลค่ะ อ๋อลูกนี้นะคะเกือบข้ามแล้วนะคะ เกือบข้ามอีกนิดเดียวค่ะ ใช่ค่ะ หมู่13เปลี่ยนมาเสิร์ฟนะคะด้วยคะแนนอยู่ที่4-2คะแนน อ้าว ก็ยังไม่ข้ามเช่นเดียวกันนะคะ เราเล่นกันโดยการเสิร์ฟหรือเปล่าคะเนี่ย เรามารอชมภาพกีฬามันๆจากน้องวากาเมะกันค่ะ ท่าเสิร์ฟของเธอนั้นมีเอกลักษณ์นะ และยังไง นี่ล่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะคะ และยังไงคะโอเคค่ะลูกนี้นะคะ ตกลงนะคะกรรมการบอกว่าให้ลง ลงหรือออกคะยังไงเอ่ย ไลน์แมนว่า อ๋อเอาแต่ว่ากรรมการบอกว่ายังไงคะนี่เอากรรมการบอกว่าออกโอเคค่ะ ลูกนี้นะคะเสิร์ฟออกไปนะคะออกจริงไม่จริงนะ โอเคค่ะลูกนี้นะคะเราจะได้เจอการเสิร์ฟโดดแบบครูแบงค์ไหม นี่มา เอา ไม่ข้ามนะคะ ยังไม่ข้ามค่ะ หมู่13กลับมาเสิร์ฟค่ะโดยพี่ก๊อตนะคะเหลือคะแนนที่6-4ค่ะ และเสิร์ฟมา ยังรับได้และข้ามไปก่อน ช่วยกันรับนะคะ โอ้โห ตกลงมาเลยนะคะลูดเน็ตลงมาเลย โอเคค่ะกลับมาเสิร์ฟอีกรอบนะคะโดยพ่อจำนงนะคะ โอเคค่ะอ้าวเสิร์ฟออกไปแล้วนะคะ ยังไม่ทันได้เล่นเลยค่ะ หมู่13กลับมาเสิร์ฟอีกรอบนะคะด้วยคะแนน7-5ค่ะ รับดีแต่ล้น อ้าวใช้เท้าค่ะใช้เท้ายังได้อยู่อ้าวโอ้โห พื้นไม่สม่ำเสมอนะคะทำให้รับบอลได้ยาก โอเคค่ะหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟ และรับบอลมาช่วยกันนะคะไม่ถึงไหนเลย โอเคค่ะ ยังได้อยู่ และเซตเข้ามา โอ้โหลูกนี้นะคะใช้จังหวะในการควักบอลลงนะคะ หมู่13ได้แต้มนะคะตอนนี้สกอร์อยู่ที่9-5คะแนนค่ะ เสิร์ฟโดยหมู่13ค่ะ และข้ามมาเซตข้ามมาเล่นเองหรือเปล่าเล่นเองตบโอ้โหลูกนี้นะคะ แม่นมากๆเลยนะคะ ลูกนี้ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ หมู่16กลับมาเสิร์ฟอีกครั้งนะคะ เสิร์ฟข้ามไปค่ะ และเซตข้ามมาก่อนแกข้ามมา เซตขึ้นไม่ข้ามค่ะล้นข้ามไปค่ะและตบไม่แรงเท่าไหร่ไม่ถนัดเท่าไหร่เซตขึ้นมา ตกข้ามมายังได้อยู่นะคะทีนี้พี่อัดว่ายังไง ออกไปนะคะลูกนี้โดนใต้บอลค่ะ บอลค่ะขอบอล ขอไป โอเคค่ะหมู่16เป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเสิร์ฟข้ามมายังได้อยู่นะคะตีมา โอ้โหลูกนี้นะคะกรรมการบอกว่าออกค่ะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่9 ต่อ 8-9ค่ะ ได้อยู่หรอค่ะไม่เป็นไร และ3 เมตรโอ้โหยังติดบล็อกแต่ไม่มีตัวรองนะคะ ติดบล็อกแต่ไม่มีตัวรอง โอ๊ตขึ้นถูกจังหวะแล้วนะคะ โอเคค่ะ และเสิร์ฟเข้ามาโดยคุณวิทย์ค่ะ สามเสิร์ฟลูกนี้ ลงสนามเต็มๆนะคะ ลงเต็มๆค่ะหมู่13ตอนนี้คะแนนนำอยู่ที่11-8คะแนนค่ะ เสิร์ฟโดยหมู่13ค่ะครูบีทซ้ำมา โอ้โหยังรับได้ดีค่ะ ยังรับแต่ว่าข้ามมา โอ้โห เลิศ เลิศมากนะคะหมู่13ตีได้ทุกตัวเลยนะคะ ตีได้ทุกตัวเลย และยังเสิร์ฟต่อค่ะสกอร์อยู่ที่12-8ค่ะ โอ้ ไม่พลาดเลยนะคะ ลูกนี้นะคะใช้สมองมากๆเลยค่ะเพราะว่าไม่เห็นคนอยู่ดิฉันก็เลย เซตข้ามหลังมาเลยค่ะไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะคะ ใช่แล้วค่ะคุณแม่ อีกรอบหนึ่งไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ พลิกกลับมาเสิร์ฟที่หมู่16ค่ะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่9-12เช่นเดิม เอานักกีฬาเมาเหล้าหรือเปล่า นักกีฬาเมาเหล้าแล้วนะคะ ตีไม่โดนบอลเลย ตาลายนะคะตอนนี้และเสิร์ฟมาที่ฝั่งหมู่13เสิร์ฟเข้ามาค่ะ น้องโอ๊ตเซตเข้ามาให้คุณครูแบ็คแก้เข้าไปก่อน และรับเอามีการผิดจังหวะมีการผิดจังหวะกันเกิดขึ้น under ข้ามมา อ้าวลูกนี้ ออกนะคะ หมู่13ยัง หมู่16เสิร์ฟค่ะ และเสิร์ฟข้ามมาโดยหมู่13โอ้หมู่13โอ้ขออภัยค่ะเอาลูกนี้ไม่ข้ามนะคะ แม่นุลงแล้วนุเริ่มลงแล้วผู้ใด13 16โอเคค่ะ เมาแดดค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ ลูกนี้นะคะเสิร์ฟออกไปเองเลยค่ะพี่อัดนะคะ สกอร์เริ่มตามมาติดๆแล้วนะคะอยู่ที่15-11 11-15หมู่16เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ นี่ละผมยาว โอ้โหได้แต้มนะคะ รับไม่ทันเลย ขอซึ้งๆได้ไหมคะวากามิขอซึ้งๆนี่ มองบอลและเดิน3 2และ1ปึ้ง ข้ามมาล้นและเซตขึ้น โอ้ รับพลาดนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ น่าจะได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นหมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ ข้ามมาเอา เปิดบอลไม่ได้เลยนะคะบอลกลาง ซึ่งเขาน่าจะเห็นจุดบอดแล้วนะคะฝั่งตรงข้าม ดีไหมคะ จะจี้ไหมคะ หมู่13จะเกิดการจี้ไหมคะ โอ้ เกือบพลิกเน็ตนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หมู่16กลับมาเสิร์ฟอีกนะคะโดยครูแบงค์ค่ะ อยากจำเสิร์ฟไหมคะ โอเคค่ะ แก้กลับมา โดยการเซตข้ามมาค่ะ รับบอลเปิดปึ้งและ โอ้โห ยังได้นะคะ เกิดการเน็ตกันเกิดขึ้นนะคะเน็ตกันเกิดขึ้น แอปจะรับแต่ไม่รับ ลูกนี้นะคะหมู่13ตบออกไปค่ะ ตอนนี้นะคะแต้มก็สูสีกันนะคะอยู่สกอร์อยู่ที่15-17ค่ะ และเซตข้ามมาไม่ถนัดเท่าไหร่เซตข้ามไปก่อนยังรับได้นะคะและยกให้พี่ก๊อฟ โอ้โหลูกนี้นะคะ บล็อกไม่ข้ามไม่ผ่านบล็อกเลยค่ะ คือน้องโอ๊ตยกมือทำอะไรคะ บังไม่ได้หรอกค่ะ และยัง ลูกนี้นะคะ มั่นใจว่าลงแน่ๆค่ะ ตอนนี้นะคะสกอร์อยู่ที่18-16ค่ะเสิร์ฟโดยมือ13ค่ะ โอ้ย ลูกนี้นะคะเกิดการทูบอลค่ะ ทูบอลนะคะ เสิร์ฟข้ามมาค่ะ ลูกนี้ยังไม่ข้ามนะคะ ค่ะก็พลิกกลับมาเสิร์ฟได้อีกรอบนะคะหมู่16ตอนนี้คะแนนยังตามอยู่ เกิดอะไรขึ้นคะ ระวังตำแหน่งนิดนึงค่ะ เดี๋ยวกรรมการปรึกษานิดนึงนะคะ กรรมการปรึกษากันนิดนึง โอเคค่ะได้ข้อตกลงแล้วนะคะว่ายังไง ตีได้นะคะพิธีกรสามารถตีได้ <laughs> โอเคค่ะ อ้าวรอจังหวะนานเกินนะคะทำให้เสิร์ฟออก ตอนนี้แดดก็เริ่มร่มแล้วนะคะนักกีฬาน่าจะเล่นได้ แม่เล็กคะแต้มเท่าไหร่แล้วไม่เห็น20-17นะคะฝั่งหมวด13เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ โอ้อะไรคะเกิดอะไรขึ้น ฟาวเส้นนะคะหมู่13ฟาวเส้นนะคะมีการเหยียบเส้นกันเกิดขึ้น บอลอยู่ไหนคะบอล โอเคค่ะหมู่16เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ ใครคะ ชื่ออะไร น้องเขาส่งมาไม่มีคนลองแต่ว่าฟาวตาข่ายนะคะหมู่16หมู่13ฟาวตาข่าย แต้มลดนะคะแต้มลดนะคะน่ะ ลมพัดแต้มลดนั่นน่ะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง แต้มมันลดค่ะ20แล้วค่ะ โอ้โอ้โอ้20-19นะคะ เออ จับไปในเด้อจ้ามันล่ม โอเคค่ะหมู่16เป็นฝ่ายเสิร์ฟ และเทียดโอ้ เบิร์นออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหมู่16ก็ตีตื้นขึ้นมาทันแล้วนะคะ20เท่าค่ะ เชียร์แล้วนะคะกองเชียร์เริ่มมาแล้วนะคะหมู่13เสิร์ฟต่อค่ะ รับบอลแรกดีและเซตเข้าอ้าว โอ้โหไม่มีการลองบอลเลยค่ะ พี่ปุ๊กเข้าไปในเกินนะคะเมื่อกี้ coaching เลยค่ะคุณแบ็ค coaching เลยค่ะ โอเคค่ะอย่าตายแดดนะคะ และโอ้โห เกือบซุ้มยาพิษนะคะเมื่อกี้ กองเชียร์หมู่16ขอเสียงหน่อยค่ะ เลิศเลิศ โอเคค่ะแก้มาด้วยการเซต โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครูแบ็คขึ้น ไม่ข้ามนะคะลูกนี้พี่อับยังเคาะไม่ข้ามค่ะ ทีนี้เอาบอลให้เขาเอาบอลให้เขา ติดเตะมาอยู่ โอเคค่ะหมู่16ได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ โอเคค่ะ และเซตข้ามมาให้อีกฝั่งหนึ่ง โอเคไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะและคุณแบ็ค โอ้โหเลิศ monster block นะคะ monster block ไม่ผ่าน โอเคค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่22เท่านะคะ หมู่13เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ จะ เปล่าครูแบ็คมาลองชม ลูกนี้เสิร์ฟออกค่ะ โอเคค่ะ เปลี่ยนเสิร์ฟมาได้นะคะหมู่16จะสามารถทำแต้มต่อเนื่องได้หรือเปล่าเรามารอชมกันค่ะ โอเคสวยมาก และยังไงคะขึ้น โอ้โห อะไรคะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่23ต่อ23ค่ะ ยอดรับนะคะตอนนี้สูสีมากๆมากๆเลย โอเคค่ะเมื่อกี้ค่ะโอเคหมู่13ได้นะคะเมื่อกี้ บอลเดียวค่ะบอลเดียวเท่านั้นนะคะจะเป็นหมู่13จะปิดเกมได้หรือเปล่านะคะตอนนี้หมู่16เริ่มกดดันแล้วค่ะ ช่วยกันนิดนึงนะคะช่วยกันนิดนึงค่ะ ยังสามารถยื้อเกมนี้ไว้ได้ full turn นะคะ สูสีนะคะมีการส่งโค้ชมือแล้วค่ะ เป็นการดิวนะคะ น้องวากาเมะเสิร์ฟค่ะ ปึ้ง และโอเคค่ะรับได้ดี และเซตเข้ามาไม่ถนัดมือพี่ก๊อตเซตเข้ามาก่อน เมื่อกี้ไม่ออกนะคะทุกคนไม่ออกนะคะ อีกหนึ่งแต้มค่ะใครจะเป็นฝ่ายปิดจบเรามารอชม และหมุดคนที่เสิร์ฟนะคะหมู่13ค่ะเสิร์ฟข้ามมาเซตขึ้นตัวเซตมา แก้แค้นด้วยกัน ปิดจบเซตแรกนะคะด้วย